ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าและมีความสำคัญมากในตลาดการเงินโลก ซึ่งได้ทำการเพิ่มสถิติขึ้นมาถึงระดับสูงสุดเมื่อล่าสุดทะลุ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ในวันอังคารที่ผ่านมา สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้นักลงทุนและผู้ค้าในตลาดการเงินได้สนใจและติดตามอย่างใกล้ชิด ทองคำแตะสูงสุดตลาดเพิ่มคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ราคาทองคำได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และทะลุระดับสูงสุดเมื่อล่าสุด ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากตลาดที่คาดหวังว่าเฟด ธนาคารกลางสหรัฐ จะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยในไม่ช้านอกจากนี้การปะทุในสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนก็เป็นสาเหตุที่ส่งผลให้นักลงทุนแห่มาซื้อทองคำและโลหะเงินเพื่อเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย safe haven ทำให้ราคาของทองคำและโลหะอื่นๆ ก็เพิ่มขึ้นร่วมกัน แตะสูงสุดเหนือ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ และเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตลอดปี ราคาทองคำสปอต Spot Gold ได้ปรับขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึงระดับสูงสุดที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่แปด ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อเวลา ห้านาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีตามเวลา จี เอ็ม ที และสัญญาทองคำล่วงหน้าสหรัฐ ยู เอส Gold Future ส่งมอบเดือนธันวาคมได้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ถึง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพิ่งทะลุระดับสำคัญ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เหตุผลที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้น นักวิเคราะห์ระบุว่าการเพิ่มขึ้นของราคาทองคำได้รับการสนับสนุนจากหลายปัจจัยตัวอย่างเช่นความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจโลกการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องการซื้อทองคำของธนาคารกลางหลายประเทศและกระแสเงินทุนไหลเข้ากองทุน อี ที เอฟ ที่อ้างอิงทองคำ คาดว่าราคาทองคำจะพุ่งแตะ ห้าพัน ดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ธนาคาร Bank of America และ Societe Generale ได้คาดว่าราคาทองคำจะพุ่งแตะ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากปัจจุบัน และ Standard Chartered ก็ได้ปรับเพิ่มประมาณการราคาทองคำในปีหน้าเป็น สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ แรงหนุนหลักของราคาทองคำไม่ใช่เพียงความตึงเครียดในสงครามการค้าเท่านั้น เควิน วอง นักวิเคราะห์อาวุโสจากวันดอได้กล่าวว่าแรงหนุนหลักของราคาทองคำในขณะนี้ไม่ใช่เพียงความตึงเครียดทางการค้าเท่านั้นแต่เป็นเพราะตลาดคาดว่าเฟดจะเดินหน้าปรับลดดอกเบี้ยต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการกู้ยืมระยะยาว และลดต้นทุนโอกาสในการถือครองทองคำที่ไม่มีผลตอบแทนนอกจากนี้แอนนา พอลเซน ประธานธนาคารเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นต่อภาคแรงงานสหรัฐเป็นเหตุผลสำคัญที่สนับสนุนการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติม นักลงทุนติดตามสุนทรพจน์ของเจอโรม พาวเวล นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตาสุนทรของเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดที่จะกล่าวในการประชุมประจำปีของ NABE ในวันอังคาร โดยมีความคาดหวังว่าจะได้รับสัญญาณแนวโน้มทิศทางนโยบายการเงินในระยะต่อไป โดยข้อมูลจากตลาด FedWatch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group ได้ระบุว่ามีโอกาสถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในเดือนตุลาคม และโอกาส เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่จะลดอีกครั้งในเดือนธันวาคม ความตึงเครียดในสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ความตึงเครียดในสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง หลังจากที่จีน ประกาศขยายการควบคุมการส่งออกแร่หายาก แรดส์ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และพลังงานสะอาดทำให้สถานการณ์การค้าระหว่างสองประเทศกลับมาปะทุอีกครั้ง ทรัมป์ตอบโต้ด้วยการขู่เก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอบโต้ด้วยการขู่จะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเตรียมบังคับใช้มาตรการควบคุมการส่งออกซอฟต์แวร์สำคัญของสหรัฐ ซึ่งมีผลวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ทำให้สถานการณ์การค้าระหว่างสองประเทศกลับมายุ่งยากอีกครั้ง ทรัมป์ยังคงมีแผนพบปะกับประธานาธิบดีจีนในช่วงปลายเดือนตุลาคม อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สหรัฐยืนยันว่าทรัมป์ยังคงมีแผนพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในช่วงปลายเดือนตุลาคม เพื่อหารือประเด็นทางการค้าแต่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพบปะนี้ ตลาดโลหะอื่นๆก็ปรับตัวขึ้นตามราคาทองคำ ด้านตลาดโลหะมีค่าอื่นๆก็ปรับตัวขึ้นตามราคาทองคำเช่นกัน ซึ่งเงิน ซิลเวอร์ ได้พุ่งขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึงระดับสูงสุดที่ ห้าสิบสามจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์แพลทินัม แพลทินัม เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์และพาลาเดียม พาลาเดียม เพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ การปิดหน่วยงานรัฐบาลส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ นอกจากนี้สกอตต์เบเซนต์ รัฐมนตรีคลังสหรัฐ ได้เปิดเผยว่าการปิดหน่วยงานรัฐบาล ชัตดาวน์ ที่ยืดเยื้อมานานกว่า สิบสาม วันเริ่มส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศแล้ว สรุป ราคาทองคำได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงนี้ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายปัจจัยตัวอย่างเช่นความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีน และการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องทำให้นักลงทุนแห่มาซื้อทองคำและโลหะเงินเพื่อเป็นสินทรัพย์